You're insecure, don't know what for. You're turning heads when you walk through the door. Don't need makeup to cover up. Being the way that you are is enough.
Everyone else in the room can see it. Everyone else but you. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell.
การปลูกต้นไม้อะค่ะอาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดาสามัญสำหรับผู้ใหญ่นะคะ
ค่ะอือฮึ
แต่สำหรับเด็กๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะทำให้เขาได้เรียนรู้อีกประสบการณ์หนึ่งของชีวิตนะคะ
อืมอือฮึอือฮึ
และเด็กๆก็จะได้มีการ ฝึกการสังเกต บ่มเพาะการอดทนรอคอยแล้วก็เฝ้าสังเกตในสิ่งที่เขาได้ทำนะคะ
อืมอือฮึ ค่ะอือฮึ
ถือว่าเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์อย่างหนึ่งอะค่ะที่จะได้เสริมประสบการณ์การเรียนรู้ให้อีกทักษะชีวิตหนึ่งของเขา
อือฮึ อือฮึอือฮึนั่นหมายความว่าวันนี้นะคะเด็กๆก็คือจะมาร่วมกันปลูกผัก
นะคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะเราจะสอนตั้งแต่เมื่อไหร่เลยคะตั้งแต่เริ่มต้นวางแปลงเลย
อืม ใช่ค่ะเราเริ่มตั้งแต่ให้เขารู้จัก
อืม
อุปกรณ์ส่วนประกอบที่จะนำมาใช้ในการปลูกผักนะคะแล้วก็ต้องสอนวิธีการเตรียม
อืมอือฮึ อือฮึ ค่ะ
เมล็ดพันธุ์ที่เขาจะปลูก
อือฮึ
นะคะ แล้วก็ทำอย่างไรแล้วก็มีการได้ให้เขาลองปฏิบัติจริง
โอ้โหวันนี้
นะคะเอาต้นกล้าที่เราได้ทำตัวอย่างไว้แล้วค่ะให้เขาได้ลองปลูกดู
ค่ะ อือหือนะคะก็ต้องถือว่ากิจกรรมถือเป็นกิจกรรมสร้างสรรค์นะคะเขาบอกว่ากิจกรรมทุกกิจกรรมเนี่ยจะสามารถพัฒนาแล้วก็ความอ่อนโยนให้กับมนุษย์ได้ใช่ไหมคะแล้วก็เด็กๆรุ่นเนี้ยนะคะถือว่าเป็น
ค่ะ
ต้นกล้า พันธุ์ใหม่ที่เรากำลังจะบ่มเพาะซึ่งตอนนี้โรงเรียนอนุบาลสุภัทรกาญจน์เน้นในเรื่องของความเป็นโรงเรียนสีเขียวที่อยากจะให้เด็กๆเนี่ยรู้จักที่จะอยู่กับสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะแล้วก็เพราะว่าเด็กสมัยนี้บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็มีกิจกรรมอยู่ในบ้าน
ค่ะ
นะคะแต่ว่าวันนี้เขาก็จะได้มาเรียนรู้เพราะว่าที่นี่มีพื้นที่กว้างๆอย่างนี้แหละค่ะมีสีเขียวของต้นไม้
Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard.